เราขากลับเราจะเอามาเอายังไง
เดินขามาเอาเอง
อ้อมมาเอานี่
เนาะ
ของข้าวควายก่อนครับ ของข้าวควายก่อนเลย เอ๊ะตังว่า เอ๊ะตังว่า
เอาไอ้ปืนไอ้ปืนไอ้ปืนอ่ะ
เอาควาย นี่แหละรองเท้าเก็บไว้
ให้เก่งดิ
เอาเอวันไหวไหมเอวัน
เฮ้ยเธอถอดรองเท้าไว้ปะ
เชือกขาด
รองเท้าไว้
เจ็บเยี่ยวไหม หายเจ็บเยี่ยวยัง
โดนไปน้ำเยี่ยวเลย
น้ำเยี่ยวเลย
ไม่รู้
จับเชือกให้แน่นจับเชือกให้แน่น
เย้ ไอ้แบบตอม
นั่งนั่ง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นั่งเอาขาเข้าลูกเอาขาเข้าเออเออแบบนั้นแหละ เออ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 ได้ได้ได้จับเชือกให้แน่น จับเชือกให้แน่นจับเชือกให้แน่น
เห็นบิงไหมครับ
ลุกไว้ลุก